สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สน.สุทธิสาร พลตำรวจตรี อัศวยุทธ นุชภูมิ รองผบชน รรท ผบกนสอง รับแจ้งจาก พันตำรวจเอกภูริศ จิตรานันท์ผกกสน.สุทธิสาร ว่าชุดสืบสวนสน.สุทธิสาร ได้จับกลุ่ม จับกลุ่มตัวนายพรเทพพุ่มสะอาด หรือเดี่ยวอายุ สี่สิบห้า ปี ผู้ต้องหาก่อเหตุอ้างเป็นตำรวจชุดสืบสวนคลี่คลายคดีของน้องชมพู่ เรียรายเงินจากแฟนคลับ แม่น้องชมพู่ ซึ่งมีประชาชน หลงเชื่อ โอนเงินให้เป็นจำนวนมาก หลังจากก่อนหน้านี้ ตำรวจรับทราบเบาะแสว่า ผู้ต้องหามีพฤติกรรมดังกล่าวจึงได้นัดแนะ ให้ผู้ต้องหามาแสดงตัว และควบคุมตัวเพื่อสอบปากคำ ขณะเดียวกันมีนายธีรพล สงวนนามสกุล หนึ่งในผู้เสียหายเข้าชี้ตัวผู้ต้องหา พร้อมกับเปิดเผยว่า ตนเองเป็นแฟนคลับของแม่น้องชมพู่ โดยในกลุ่มของตัวเองมีสมาชิกกว่า หกพัน คน ผู้ต้องหาหลอกว่าเป็นตำรวจชุดสืบสวนคดีน้องชมพู่ โดยนำป้าย ของตำรวจมาแขวนคอและโพสต์ลงในโซเชียล ทำให้มีผู้หลงเชื่อ โอนเงินเฉพาะในส่วนของกลุ่ม ของตนเอง รวมแล้ว จำนวนกว่า สามแสน บาท ส่วนใหญ่ผู้เสียหายจะเป็นผู้หญิง และผู้มีอายุ อยากช่วยเหลือเนื่องจากเป็นผู้ที่มีจิตใจดี แล้วอยากจะช่วยเหลือแม่น้องชมพู่ในการคลี่คลายคดี แต่ตนเองไม่ได้ถูกหลอก เพราะ เห็นความผิดปกติ ของผู้ต้องหาและท้าทายให้ไปเจอกับตนเองที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร แต่เมื่อถึงเวลานัดหมาย ผู้ต้องหากลับไม่ปรากฏตัวตามที่นัดหมายกันไว้แต่อย่างใด ทางตำรวจจังหวัดมุกดาหารระบุว่า ผู้ต้องหาไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจตามที่กล่าวอ้าง กระทั่งพบว่า ผู้ต้องหามีคดีเกี่ยวกับ เช่าซื้อรถ ตนจึงนำข้อมูลมาแฉ เพื่อจะเป็นประโยชน์ ไม่ให้มีผู้ถูกหลอกอีก พร้อมกับอยากให้ผู้เสียหายเข้าแจ้งความ ไม่ต้องอายเพื่อไม่ให้ผู้ต้องหา ไปหลอกลวงประชาชนคนอื่นอีกต่อไป นายพรเทพ หรือเดี่ยว ผู้ต้องหาให้การอ้างว่า ต้องการนำเงินที่บริจาคจากแฟนคลับ แม่ของน้องชมพู่ ไปร่วมทำบุญทอดกฐิน ปฏิเสธว่าไม่ได้นำเงินไปใช้ส่วนตัว ยอมรับว่าตัวเองอ้างเป็นชุดตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดมุกดาหารจริง ส่วนเงินที่ได้รับบริจาค ได้ยอดเงินสดประมาณกว่า หนึ่งแสน บาท และได้นำเงินไปมอบให้วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ส่วนรถตู้โตโยต้า มูลค่า สี่แสน บาท ที่ตำรวจยึดเป็นของกลาง ได้มาจากการคุยแชท กับหญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นแฟนคลับของแม่น้องชมพู่ ที่อยู่ในต่างประเทศ และเป็นผู้โอนเงินมาให้ ทั้งนี้ภายหลัง การสอบสวน พลตำรวจตรี อัศวยุทธ นุชพุ่ม รองผบช นรรท ผบกนสอง เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบแล้วพบว่า ผู้ต้องหายังคงให้การภาคเศษ เป็นสิทธิของผู้ต้องหา ที่จะให้การยังไงก็ได้ แต่จากการสืบสวนสอบสวน ตำรวจมีหลักฐานเพียงพอที่จะแจ้งข้อกล่าวหา กับผู้ต้องหาจำนวนสามข้อหาคือ อ้างเป็นเจ้าพนักงานตำรวจ พรบว่า ด้วยการกระทำความผิด เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ และข้อหาฉ้อโกง ส่วนข้อหาฉ้อโกงประชาชน ประชาชนต้องดูจำนวนของผู้เสียหายว่า มีจำนวนเกินกว่าสิบคนหรือไม่ โดยพฤติกรรมของผู้ต้องหาพบว่า มีการแสดงตัว เป็นตำรวจยศดาบตำรวจ สร้างโปรไฟล์ถ่ายรูปกับรถตำรวจพร้อมกับบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจ และอยู่ในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร เพื่อสร้างความน่าเชื่อใจ ให้กับผู้ที่เป็นแฟนคลับหลงเชื่อ และโอนเงินมาให้ จึงอยากฝากเตือนประชาชน อย่าหลงเชื่อกับกลุ่มมิจฉาชีพ ที่อ้างตัวเป็นตำรวจ ในคดีน้องชมพู่ เพื่อหากิน ซึ่งทำให้ตำรวจเสื่อมเสียชื่อเสียง เรามาต่อกันที่ทางด้าน แฟนคลับของลุงพลกันนะคะ โดยล่าสุดนั้น ได้เกิดประเด็นดราม่าอย่างหนักขึ้นในโลกออนไลน์อีกครั้ง เมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้โพสต์ลงกลุ่ม ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ โดยตั้งคำถามว่า จะสักอกซ้ายเป็นชื่อลุงพล อกขวาเป็นชื่อป้าแตน เพื่อนเพื่อนว่าไงบ้างคะ งานนี้หลังจากโพสต์ดังกล่าว ถูกเผยแพร่ออกไป ทำเอาชาวเน็ต แห่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากเลยทีเดียว ซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ดีสักเต็มตัวไปเลยจ้า เอาตัวใหญ่ๆเลยจ้า บารมีมันเยอะ จะได้เฮงๆนะจ๊ะ ไอสัตว์พ่อกับแม่ มีให้มึงเคารพ มึงเสือกเอาไอ้พวย กับนางแตนแตนมาเคารพบูชา มึงสักไว้บนหน้าผากมึงเลยนะ สักเลยเอาให้เต็มหน้าไปเลย จะได้จารึกไปอย่างชาติหน้า สักใส่หน้าผากโตๆใหญ่ๆเลยนะ คนจะได้มองเห็นชัดเจนดีนะ ควรจะสักชื่อพ่อแม่มึงมากกว่า สมองคงไปหมดแล้ว เวรกรรมพ่อแม่ ทำให้เกิดกับเสียชาติเกิด ดีครับสักไว้ที่หน้าผากเลยครับสุดยอดเลยครับ สักชื่อพ่อแม่ดีกว่าครับ คนที่เลี้ยงดูหาข้าวให้แกกินครับ สักบนกระบาลมึงเลย จังสิเห็น จัดเทิดทูนสองผัวเมียนี่ ดีๆรับรองอนาคตมึงรุ่งแน่ๆมันเป็นพ่อมึงเหรอ คนที่ควรบูชาคือพ่อแม่มึงโนน บอกให้ไอ้พวยออกเหรียญจะได้แคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็เอามาแขวนที่คอมึงจะดีกว่าไหม สักเลยสักเลยเอาตัวใหญ่ๆนะจะได้เห็นชัดๆเอาที่มึงสบายใจก็แล้วกัน